พี่น้องมากินส้มตำ ส้มตำ ส้มตำนำกัน จะอัดให้เนี่ย อัด 2 นาที อันนี้ผัดกะเพราเนื้อ อันนี้ผัดกะเพราเนื้อเด้อพี่น้อง ผัดกะเพราเนื้อ เออ หมดจากทางหงาวแล้ว ผัดกะเพราเนื้อกับส้มตำ มาจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันเด้อเนี่ย กินข้าว กินข้าวกับผัดกะเพรา เพราะว่าจะไม่กินข้าวแล้วเนี่ย แป้ง แต่แก้วกินแต่ของเป็นแบบ แสลงทั้งนั้นเลย กินแต่ของแสลง ส้มตำ เอาพี่น้องมา น่ะ <coughs> กินนำกันนะพี่น้อง หลงใส่น้ำปลา นึกว่ามันไม่เค็ม เค็มอยู่ เนี่ยแบบ ผัดกะเพราไอ้
อกไก่
เครื่องในไก่ใส่เนื้อ เครื่องในไก่ใส่เนื้อ ใส่หน่อไม้ดอง ไปเอาผัดกะเพราเนื้อมาให้เราเฉยเลย โอ้ แม่ค้าก็ได้ จะไม่เอาอยู่แล้ว ที่แรกก็จะไม่เอาแล้ว
ทำไมถึงเอา
จะบอกว่า โอ้ย เจ้าผัดกะเพราเนื้อให้ข่อย ข่อยบ่เอาดอก ไม่ใช่ผัดกะเพราเนื้อไก่เนาะ ก็บอกว่าผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่เนื้อ ใส่เนื้อไก่ ไม่ใช่ใส่เนื้อวัว อร่อยเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อจ้า